นี่เป็นไง ดำจริงๆไม่ใช่หูผมนะพี่หวัดเจี๊ยบ
ครับก็สวัสดีพี่ๆอ่าน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกๆท่านนะครับก็วันนี้ผมได้มีโอกาสมาตกปลาริมเขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยานะครับที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะครับอันนี้ก็ หมายนี้ก็เป็นหมายหมายดังอีกหมายหนึ่งนะครับแต่ว่า ตอนนี้ปลาปลาได้แตกออกไปแล้วนะครับปลาเมื่อเมื่อน่าจะสองอาทิตย์สามอาทิตย์ก่อนนะครับปลาเข้า ปลาฝูงฝูงสวายได้ขึ้นมานะครับแล้วก็ กินเหยื่ออยู่ช่วงช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับแล้วก็ พวกผมเนี่ยก็ติดงานกันครับไม่ได้มาก็มาตอนที่เขาเลิกกันไปหมดแล้วนะครับก็ตามมาเก็บตกปลาดูดูอีกทีนะครับว่าปลามันจะเข้ากินเหยื่อไหมนะครับก็ยังไงก็ขอฝากช่องช่างหมี fishing ไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝาก รบกวนพี่ๆน้องๆนะครับช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับครับผมสวัสดีครับ
มีตอนะข้างล่างอ่ะงัดงัดหัวขึ้นก่อน ใจเย็นๆค่อยๆเล่นไปอ่ะหมุนหมุนดิหมุนเก็บสายดิ ปลาสวายเนี่ยตาสามอะไร นั่นแน่ มันก็โห่เลยวะ มีไหมงั้นมีไหม ไม่รู้ปลากระโห่หรือปลาอะไร อ่ะเล่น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 หมุนหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วย ตรงนี้มีตอนะยกขึ้นหน่อยใจเย็นใจเย็นพอยกแล้วหมุนไปด้วยหมุนไปด้วยดิ เออสวายอุ้ยเทโพเทโพใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ไปเล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปนั่งหัว เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเทโพ อุ้ย ยกไปแล้วเทโพอุ้ย งานไปสุนไปสุน เอาเรื่องครับเทโพไปใหญ่ครับไปห้าโลสี่ห้าโลนะครับ
เหี้ยถูกต้าเป็นปลาเล็กเลย อืมชุดนะ
กินตั้งแต่ตะกี้แล้ว
อืม
ไปเลยขึ้นไปขึ้นพวกเห็น อะไรแล้วพวกมองแล้ว <laughs> พวกมองเลยทีมงานนะ
เฮ้ยแต่เสียแปลกว่ะ ทำไมมันดึงตึกตึกตึกเหมือนมันเหมือนมัน
ไปเลยขึ้นไปเลย เอเดโต
เดี๋ยวหูดำหูดำนี่เป็นไง
หูดำหูดำ
ดำจริงๆไม่ใช่หูผมนะพี่หวัดเจี๊ยบ ไม่ขึ้นว่ะพี่โจ อุ้ยอุ้ยเบาอ่ะ ไอ้กูวิท ไอ้ไอ้กูฮัดตัวเล็กแต่ได้เหี้ยเอ้ยดีเลย
เอามา
คือแล้วคือแล้ว
ไม่มีต่อวะข้างหน้า
ไม่มีไม่มีหน้านี้ไม่มี
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนะใจเย็นใจเย็น
เข้าอยู่ตรงนี้
เลยคือแล้วได้ใหญ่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  ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ลงก่อนนะลงก่อน
เรื่องที่ตะไคร้เนี่ย
ใช่ดิ
วิ่งดาวดาวเลยนะ วิ่งวิ่งวิ่งเปิดเปิดได้ยังเปิดกล้องยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ผมมาตามจริงผมต้องวัดนะแล้วเสียถ่าย
ก็วิ่งมาพอดี
ไอ้เหี้ย ก็เซ็ง
เอ้ยตอนแรกตอนแรกพี่โจจะวัดคันไหนวะคันนี้คันสองแล้วทีนี้
คันนี้คันสองเออ ผมหลุดแล้วเสีย
อืม
แล้วทีนี้มันปี๊ดคันแรกเลยไม่มีจัดละ
เล่นเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เล่นกูขึ้นไม่ได้กูพลาดทุกทีเลยกูพลาดทุกทีเลยเนี่ย เหี้ยเอ้ยกูกลับบ้านแดงเลยสัส แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเสียแป๊บนึงอันนี้
เจ๊เจ๊เจ๊
ตัวแป๊บนึง
ใหญ่ใหญ่ขั้นนู้นน่ะ
มันเริ่มกินแล้วล่ะ
เริ่มกินแล้ว เฮ้ยมันมันทำไมมันเริ่มเองเลย แล้วกาจะขึ้นไปยีบแล้วนะมันดังปี๊ดอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียใจเย็น
อยู่นี่เลย
แป๊บแป๊บ เรือไม่จะมาถล่มตรงนี้เลย
เรือดิมันจะมาวะเสียงมันจะดัง
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจะมาจอดตรงนี้ดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรงดีที่ไหนเลยเฮีย
เข้าได้แล้ว
มาหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มโหเฮียเบลอเลยมั้งไอ้สัส
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ของกูตัวนี้นี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เรื่องของโจ
บ้าจริงๆเลยยี่หายไอ้กูวัดตัวเล็กแต่ได้
เสีย
ไอ้อ้วน อ้วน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 
โหนี่สายเจ็ด
เต็มคำไม่มีรูด
สายแปดใช่ไหม
เจ็ดแปดไปเดียว
โจ เดี๋ยวถามว่าเซโจเป็นไงบ้างครับ
เอามิดเลยเนี่ยไอ้สัตว์รอดแต่ตะขบ
<laughs> เซโจดักเฝ้าคันแล้ว <laughs> ไม่ยอมเซโจไม่ยอม นั่งเฝ้าคันแล้ว
เอาเป้งเลย
เอาไงเนี่ยเสีย
ไร
ผัดกันยังไงโอนให้ออก
ไม่เอาจะเอาคนเดียวเลยตอนนี้
ไม่รู้อ่ะถ้าไม่ได้ว่าต่อยพี่โจแน่บอกเลย
เสียจุนว่าไง
ต่อยแน่ถ้าไม่ได้วัดอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเฝ้าอะไรเลยยี่ผ่ายังไม่ได้
ก็ ไม่ ก็ไม่รู้
วัดเลยเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าใคร
กูวัดแต่ตะโกกตะโกก
ก็คนละรอบไปเลยได้วัดกันไปเลย
เออเอาไปเลยเอาไปเลย
เออคนละรอบมาได้น่าจะได้ลุ้นกว่านะ
เว้ยเซ็งเลยกู ไอ้สัส
ครับก็ วันนี้ก็ ผลงานเป็นไง
เป็นไง
ผลงานเป็นไงเสี่ย
เป็นไง
ปลาเทโพไซส์สามโลนะน่าน่าสามสี่โลนะ
เทโพ
อืมสามโล
ห้าโลได้
ฮะ
ห้าโลได้
ถึงเหรอ
ถึง
ก็เทโพตัวหนึ่งครับก็เกือบเกือบไซส์เกือบเกือบห้าโลนะครับแล้วก็สวายกี่ตัววะเนี่ย
ใช่ สนุกเลย แต่ว่าวันนี้สิบห้าตัว
วันนี้สวายห้าตัวนะครับก็กินเออผมมาช่วงเที่ยงนะลงเที่ยงเที่ยงบ่ายได้นะครับ
เที่ยงเที่ยง
ปลาก็
ใช่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาน่าจะเกือบเกือบทุ่มแล้วครับ
จะหลอกให้กูวัดปลาตะโกกคนเลย
<laughs>
เสียโจ้ยังเสียโจ้ยังคาใจนะก็รอรอดูเสียโจ้วัดปลาอีกสักหนึ่งฉากนะครับแต่ก็ไม่รู้จะมีผลงานหรือเปล่า ก็หมายนี้ก็ ปลาเข้าดีนะครับเมื่อรอบที่แล้วผมก็มากับโปรออส โปรออสแล้วก็มากับเสียโจ้นะครับข้างหลังนะครับ ก็เอ่อกินทั้งคืนเลยนะครับกินโหวัดกันไม่ทันนะครับคืนนั้นปลามันจับฝูงพอดีนะครับปลาสวายครับจับฝูงปลาเทโพนะ ก็มาวันนี้ก็ ปลาเหมือนปลาเหมือนคนก็ตกเรื่อยๆนะครับก็เริ่มจะเหมือนจะบางนะปลาน่าจะแตกฝูงมาแล้วนะครับ ก็ยังไงก็ อ่าขอฝากติดตามผลงานนะครับก็เดี๋ยวไปดูว่ากลุ่มพวกเราเนี่ย ว่าจะ ไปตกหมายไหนต่อนะครับมีหมายดีหมายดีๆนะครับก็ว่าจะตามกันไปดูนะครับก็ จะเอาผลงานนะครับมานำเสนอนะนะอ่า พี่ๆทุกๆท่านนะครับให้ได้รับชมรับติดตามกันอีกทีนะครับก็ยังไงก็ขอฝากช่องช่างหมี fishing ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ กับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวรอให้ปาโจ้นะครับได้วัดอีกสักหนึ่งช็อตนะครับ
ยังข้องใจอยู่เลย
<laughs> เข้าใจแล้วเข้าใจ เดี๋ยวนะครับก็จะดูดูอีกสักพักว่าปลาจะกินไหมครับ ฟ้าครึ้มนะวันนี้ฝนก็จะตกแล้วเดี๋ยวก็ อีกสักพักนะครับก็จะกลับนะครับ